โอเค โอเค อ๋อ มันจะเป็นแหวนอย่างนี้นะ
ครับ ได้ยังเลย เป็นนักข่าวเลย
ให้มันเลย
เร็วเร็วเร็ว
มามาลงลงลง หมูปิ้ง หมูปิ้ง มาลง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  หมูปิ้ง มามาลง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  มามาท่านมา บอดี้ บอดี้มาแล้ว
อะไรมึงวะ